สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมเออ God Island นะฮะ หรือว่าเกมที่มีคนจะเป็นพระเจ้านะครับ แล้วก็เออแล้วก็เอ่อทำภัยพิบัติลงมาทำลายเรานะฮะ อันนี้เป็นการเลือกว่าใครจะเป็นเออพระเจ้านะครับ พระเจ้าสามารถเลือกได้นะฮะอ๋อ Dragon Master เป็นนะครับ อันนี้เป็นมินิเกมอ่ะก็ตกใจหมดอ่ะนี่เป็น map นะครับ เออ เออ วันนี้เรามาตากปลาดีกว่า ตากปลาขายดีกว่านะครับ เออ เออ เข้าบ้านดีกว่า Start avoid giant snowball Oh my god เกิดอะไรขึ้น อะไรขึ้นกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย Oh my god Oh my Oh my god มันแบบมันทุกคนหนีก่อน ตอนนี้คือ Oh my god ขณะนี้เหมือนเกิดเออพายุหิมะนะครับ ซึ่งพายุหิมะนั้นจะเป็นไม่ใช่อย่างนี้นะ นี่เป็นพายุ snowball มี snowball ตกลงมา จากหุบเขาหุบเขาเออหุบเขาของเอเวอเรสต์นะฮะ Explosion get away from the sky เนี่ย sky อยู่บนนี้เลยอะ Oh my god Oh my god Oh my god หลบอยู่ในบ้านนะกันนะครับ ในบ้านเขาบอกว่าจะปลอดภัยนะ เสียงมันใกล้มาก โอ้โห มันพังมาแล้ว มันพังแล้วบ้านนะ เสียงมันเออหูฟังก็ดีเหลือเกินขนลุกเลย มาสองหนึ่งราวตากผ้านี้ นี่เป็นราวตากผ้านะครับ เราต้อง get away from the มันอยู่ข้างหน้าเราเลยโอ้ยไฟไหม้ ไฟไหม้หมดเลย My god ไฟไหม้ทั้งหมู่บ้านเลย ไม่ลงมาแบบนี้นึกว่า Geo Storm โอ้โห มันยิ่งกว่า Geo Storm อีกอ้าไฟไหม้ ไฟไหม้นึกว่า Geo Storm ที่ถล่มในมอสโกนะครับ เอ๊รอดนะอะรอดแค่ รอดแค่หนึ่งคนเองเหรอ บอกเลยนะฮะว่าพระเจ้าเนี่ย ต้องเก่งนะฮะ ขิงไปซะแล้ว <laughs> อันนี้คืออะไรอะตาราง scoreboard อันนี้คืออะไรอะ God win Player win โอ้โห God win นะ ครับ ไม่ไม่ใช่เก่งเพราะว่าแบบชนะนะ เออ เราเอาแบบแบบเออ Chinese Chinese เออ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นหน่อยนะฮะ เย้ มาเข้าสู่ช่วง เที่ยวไม่เลือกที่ สนับสนุนด้วย เฮ้ย อย่าเพิ่งมาสิอ้าตกเลย อ้าว อ้า ดีนะฉันเป็นคนเลือกแมป ฉันจะทำให้แกตาย เอาอะไรครับ ฟลอดครับ น้ำท่วม นะครับขณะนี้ฝนตก โอ้โห น้ำท่วมขนาดหนักครับ เข้าสู่ข่าวอีเตอร์โอเชียนครับ ขณะนี้ น้ำท่วม เร็วพันครับ ขณะนี้ อืม อาคารญี่ปุ่นและดอกซากุระถล่มกันเป็นจำนวนมากครับ ขณะนี้ไม่มีผู้เสียมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ขณะนี้มีผู้เสียชีวิตและผู้สูญหายเป็นจำนวนมาก ขณะนี้ยัง ขณะนี้น้ำได้ทำการลดลงไปแล้วครับ สูญหายไปสี่คน และรอดอีกสี่คนครับ มา Sunrise ข่าวด่วนอีกรอบครับ ขณะนี้ ขณะนี้มี สิ่งประหลาดประหลาดตกสะท้อนลงมาจากท้องฟ้าทำให้ ทำให้ ผู้ที่อาศัยอยู่ในจำนวน ในที่นั้น เป็นอันตรายอย่างยิ่งครับ ขณะนี้ ขณะนี้ข่าวของสำนักงานญี่ปุ่นได้ทำการประกาศไปแล้วนะครับ ว่าอาจจะ ไม่มีคนรอดเลยนะครับ เหลืออีกสองคนที่รอดนะครับ แสนสอง ไป มาแล้วครับ โอ้โห ไฟ ไฟ ถ้าขอขอพังใช่ไหม ไฟก็จะติดคนนั้นด้วย ใช่ไหม รอดหนึ่งคน เฮ้ย ตายบ้างก็ได้นะ ข่าวด่วนครับขณะนี้ สำนักงานข่าวญี่ปุ่นได้ทำการประกาศเตือนภัยพายุหมุนแสนครับ หนึ่งคนรอด ผมตาย ผมไม่ ผมแพ้อะ แต่ก็ได้เจมเยอะอยู่นะ ก็ได้เจมเยอะอยู่นะ ได้เจมเยอะ ได้ประมาณร้อยหนึ่งเลยอะ เนาะ มาเราไปเลือกด่านต่อไปกันเลยดีกว่าครับไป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 กระโดดเข้ามาโชว์เทพ โชว์เทพโชว์เทพโชว์เทพเทพโชว์เทพเอาอันไหนดีเอาญี่ปุ่นแล้วกันเพราะว่าตาที่แล้วไม่อยากเล่นญี่ปุ่นแต่ว่าไม่ได้เล่น เอ๊ญี่ปุ่นครับ เข้าสู่รายการเที่ยว วงเล็บถ้าเป็น ถ้าเป็นพระเจ้าอีกก็ไม่รู้จะพูดไง ไม่น่าเป็นแล้วมั้ง คนก็คนอะไรก็จะเป็นกันหลายรอบนะ Chance to be God เก้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อไม่ใช่แล้ว เออก็สู่รายการเที่ยวไม่เลือกที่นะครับ กับช่องเอเคอร์ Roblox โปสองขณะนี้เราอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่นแดนอาทิอุทัยนั่นเองครับขณะนี้เรามีเพื่อนร่วมทีมนั่นก็คือบอดี้ โอ้ยขณะนี้มีเสียงเตือนภัยมาแล้วครับ ขณะนี้อาจเกิดสึนามิครับขณะนี้เราต้อง ขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้นไปก่อนขณะนี้ขอไปกันด้วยนะครับเพราะว่าขณะนี้สึนามิกำลังจะมาครับ โอ้สึนามิ นะฮะ โอ้ my god มันทำลายสถานที่เที่ยวของเราไปหมดแล้ว แล้วเราจะเที่ยวไงล่ะเนี่ย ตาไหล แค่รอดก็บุญแล้วครับไม่ต้อง โอ้ไม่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  คนโอ้ my god โอ้ไม่ไม่โอ้ยขาหักแขนหักทุกอย่างหักไปหมดเลย ไปเข้าบ้านสิเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านโอ้ย อ้า เลือดแค่นี้จะไปรอดไหมล่ะเนี่ย ห้าสี่สามสองหนึ่ง โอ้กะว่าจะมา เที่ยวญี่ปุ่นซะหน่อยนั้นตายเกือบตาย คิดในแง่ดีนะเดี๋ยวเราไหว้เจ้า ไหว้พระก่อน อ้าว easy อ่ะ easy มากเลยนะครับ เมื่อกี้อยากจะร้องไห้เลยเอ้ยเมื่อกี้อยากจะตายเลยมันนี้ไม่บอก easy ตกลงอะไรเนี่ยอ้าว God left the game สงสัยแบบอืมเก่งเกินฮะ เก่งเกินอ่ะ ไม่อยากจะโม้นะฮะเราจะทำเสียงเหน่อทำไมเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แบบ intermission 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 เป็น God มันก็สนุกดีเหมือนกันนะ แต่ว่าต้องแบบ ต้องเก่ง ถ้าเป็น God เราไม่เก่งก็ shooting ฮะอ้าวทำไมเราไม่ได้ชูสอะ งง สงสัยเราเป็น god แน่เลย อ่าไม่ใช่ นี่ด่าน ด่านเราตากผ้าหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็น เออเออใช่ใช่ใช่เนี่ย ด่านราวตากผ้า อันนี้อ่า เรามาตากแห้งปลาดีกว่า อันนี้น่าจะได้แล้วนะ เดี๋ยวอบแป๊บหนึ่ง เอ้า ทำไม God ชอบ leave อ่ะ คือไม่เข้าใจอ่ะ มันสนุกมากเลยนะ แต่ว่ามันก็แจกเงิน อ้าวตาย เป็น God มันไม่สนุกตรงไหน เป็น God มันไม่สนุกตรงไหน มันก็สนุกออก อ๋อ บางคนอาจจะไม่ บางคนอาจจะไม่แบบ ไม่สนุกด้วยไง อ๋อ โอเค ขอ choosing บ้างได้ไหมอ่ะ เอออันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ดี Autumn นะ Autumn คือฤดูใบไม้ร่วง ถ้าจำไม่ผิด ไม่ใช่ อ๋อ ไม่ใช่ก็ มันไม่ใช่ก่อนครับ เป็นเรื่องที่ ดีหรือเปล่า หรือไม่ดี อันนี้ นี่เป็น autumn นะฮะไป เออ เดี๋ยวเราไปที่ windmill กันดีกว่านะฮะ เลขสอง โอ้ โอ้ my god โอ้ my god มันไม่ได้ ไม่ได้คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้นะ นึกว่ามันจะ random โอ้ my god โอ้ อ่ะ ฮะ ก็อยู่คน อ๋อ ไม่ได้เทคคอนเดอร์ เฮ้ย ก็ God มันเก่งนะฮะ ก็ต้อง นับถือ ตกตาย เอ็กเลย ฝนกรดนะครับจะตกดินไปไหน คนนี้นี่น่าแจ่มใสมาเลย ยิ้มสิ ยังยิ้มออกอีกเหรอเจอ ฝนขนาดเนี้ย คนนี้ก็ยิ้ม คนนี้ก็ อุ้ย น่ากลัว อ้ายเปลี่ยนคน ไม่เอาคนนี้น่ากลัว นี่คนนี้ตายไปแล้วเหรอ น่าจะ คนนี้ยังยิ้มอยู่ ใส่เสื้อ Roblox Volcano Erupts โอ้ my god โอ้ นี่ไม่ใช่ volcano นะเนี่ยอ๋อ volcano นั่น ปุ้ง อ่าฮะ แล้วแบบหลบได้ทุกที่ด้วยนะ ไม่โดนเลย เสร็จจบ กอดแพ้นะครับ กอด fail อ้าวตก กอด fail อ่ะอีกตาหนึ่งแล้วพอกลับ อันนี้เป็นเอ้ยผมว่าสนุกดีนะแต่คนเล่น คนเล่นก็ไม่รู้ว่าเยอะหรือน้อยก็ เห็น ผมดูตัว trailer มา แบบเป็นแบบเพลงชิวๆ แล้วอยู่ดีๆมาแบบ สายฟ้าผ่าทุกอย่างถล่มทั้งหมู่บ้าน ผมเป็นคนชอบเล่นเกมอะไรแบบนี้ เอออันนี้เป็นด่าน winter นะครับ ชิวๆนะครับ ชิวๆ มีโอกาสเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อ้า อินโดนีเซีย หนึ่งสองเก้าแปดศูนย์ อินโดนีเซียเนี่ย เพื่อนบ้านเรานี่นะ เอ้ย ไป Clock Tower ดีกว่า Clock นะ เป็นแบบ เออ candy cane เหรออ๋อใช่ใช่ใช่ อู้ สวัสดี สวัสดี Black hole at the center of the map ไหน center อยู่ไหน โอ้โห มันอยู่ตรงหน้าเราเลยอะ หนีสิครับอ้า Oh my god Oh my god Oh my god อืม กะจะฆ่ากันชัดๆเลย Black hole แล้วก็ว่าเราจะอยู่ใน นี่แล้วกันนะฮะมาเราคอยมาผลิต อ่ะผลิตครับผลิตเออผลิตต่อนะครับ Christmas Christmas Crashing the Iceland Tsunami อ้าว Oh my Oh my god อ้า โอเคครับ ก็ เจอใหม่คลิปหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย